สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel On The Lolh นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้ขี่เจ้า ksr น้อยนะครับ ไปเที่ยวอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ก็กลับมานะครับ ได้ทำการติด rack ท้ายนะครับ rack ท้ายของตัว New ksr อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ทีหนึ่งติดใส่เจ้า ksr คันสีส้ม พอดีผมมีถาดตัวนี้นะครับสำรองมา 1 ถาด แล้วผมไปถอด กล่องของเจ้าไทเกอร์นะครับ CX 125 แล้วก็มันเป็นถาดเดียวกันนะครับ กับเจ้าแวนแวนก็เป็นถาดกีวีนะ ของแวนแวน125 แล้วก็กล่องกีวีของแวนแวนสลับใส่กันได้หมดนะครับ แล้วก็กล่องของฟอร์ซ่า348 ลิตรก็สามารถใส่กันได้นะครับ กล่องนี้น่าจะประมาณ 28 ถึง 30 ลิตร ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ ทำการติด rack ติดถาดติดกล่อง เพื่อที่จะบรรทุกของนะครับ แล้วก็ได้สั่ง ท่อ ksr นะครับ สั่งมาเพื่อใช้แค่คอ เจ้าหนึ่งนะ แล้วก็สั่งปลายท่อมากับอีกเจ้าหนึ่ง แต่พอดีคอท่อตรงนี้มันแตกนะครับ เมื่อวานก็ได้ไปทำการเชื่อมแล้ว ตอนนี้ก็คือใส่จุกลดเสียงอยู่นะครับ เพราะว่าเสียงมันดังเกินไป แล้ววันนี้ว่าจะมาเติมของนิดหน่อยนะครับ จะใส่ มินิโปรเจคเตอร์สปอตไลท์นะครับ เล็กๆข้างหน้า แล้วก็ วัดโวลต์มิเตอร์ แล้วก็วัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ชุดวัดโวลต์มิเตอร์ แล้วก็วัดอุณหภูมิได้ด้วย แล้วก็สวิตช์3ทางนะครับ แล้วก็มินิโปรเจคเตอร์2สีนะครับ เดี๋ยวไปเอาขาอุปกรณ์มาติดตั้งกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดขายึดนะครับ1คู่ ก็จะมีน็อตแล้วก็ ชุดฟิวส์นะครับ ฟิวส์แบบเสียบ เดี๋ยวมาติดตั้งกันเลยนะครับ ก็ติดตั้งทั้งตัววัดโวลต์นะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สวิตช์แล้วก็ LED mini projector นะครับ ก็เพิ่งมืดนะครับ ก็เลยเพิ่งได้วัด ปรับระยะนะครับ ว่าความสูงต่ำจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวลองเปิดไฟต่ำดูนะครับ นี่คือไฟต่ำนะครับ ผมว่า cut off นี่น่าจะโอเคอยู่นะ ไม่ค่อยจะแยงตาเท่าไหร่ แต่ก็เปิดในกรณีจำเป็นเท่านั้นนะครับ อันนี้คือไฟต่ำนะครับ ดูแสงของมอไซค์นะครับ ของหลอดเดิม มันก็จะต่ำกว่าของมอไซค์นะครับ ต่ำกว่าของเดิม ดูไฟสูงเดิมของมอไซค์นะครับ ขึ้นไปถึงประมาณกลางต้นกล้วยนะ แล้วมาลองเปิดไฟสูงของมินิโปรเจคเตอร์ดูนะ ก็น่าจะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ ไฟสูงของหลอดเดิม ไฟสูงของมินิโปรเจคเตอร์ ไฟต่ำของหลอดเดิม ไฟต่ำของมินิโปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวลองไปดูหน้ารถ นั่งลงนะครับ มันค่อยจะแยงตา ยืนขึ้นมันก็โอเคระดับหนึ่ง อันนี้คือไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟสูงนะครับทีนี้ ไฟสูงผมตั้งให้มันเป็นแสงขาวนะ อันนี้นั่งลงนิดเดียวก็แยงตาแล้วนะครับ ก็ไว้เปิดในกรณีที่มันไม่มีรถสวนนะครับ แล้วก็มันมืดจริงๆ ค่อยเปิด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะขับเจ้า ksr น้อยนี้ไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ